สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนายต้นตาลวันนี้ผมพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศนอกสถานที่ฮะวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับมีอะไรน่าสนใจมามาดูกันดีกว่าต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับพี่
อ่าอยู่ห้องบรรลุมชั้นหนึ่งครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ห้องบอลลูมชั้นหนึ่งมีอะไรน่าสนใจต้องบอกว่านี่แนะนำก่อนสุดหล่อท่านนี้ก็คือเดี๋ยวแนะนำตัวสั้นๆพี่สบายๆเลย
ครับ อ่า สวัสดีครับผมมินทูดิสเพย์ครับ
นี่
อืม
นะครับพี่มินเขาเป็นผู้ให้บริการระบบแสงสีเสียงนะครับและไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าพี่มินเขาบอกว่าเขาเลือกใช้ในส่วนของลำโพง speaker เป็นลำโพงจาก dBTechnologies ทั้งหมดเลยไหมเนี่ย
ทั้งหมดครับ
อุ้ยยา
ทั้ง system เป็น
ท่านผู้ชม
dBTechnologies หมด
ผมดูคลิปผมดูคลิปของทาง ดี บี เขาไปอิตาลีกันใช่ไหมพี่มินเขาหลักเราต้องไปอิตาลีแล้วนะคือเขาไป on tour เขาไปโชว์ไปดู showcase คอนเสิร์ตที่วง Dream Theater
อ่า
ใช่ป่ะเขาใช้แบบพวกแบบ
ครับ
ลำโพงของ dBTechnologies ที่เป็น full system เลยพวกแบบ Vaio Series หรืออะไรแบบนี้นะแต่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนั่นมันเมืองนอกไงอิตาลีไงแล้วเมืองไทยมีคนใช้ลำโพง ดี บี เปล่าผมพามาดูแล้วนี่ไงพี่มินนะฮะเขาใช้ลำโพง ดี บี ทั้งหมดแล้วเป็นผู้ให้บริการที่ คือทำงานระดับสเกลใหญ่ๆเยอะมากและงานวันนี้งานใหญ่มากนะพี่ค่อนข้างใหญ่เลย
อืม
คืออย่างนี้ถาม พี่มินว่าทำไมถึงเลือกลำโพง dBTechnologies พี่ ไม่มีอวยนะเนี่ยนี่ไม่มีสปอนเซอร์อะไรเลยนะเนี่ยคุยกันตรงๆเลย
อืม ครับ มันมันง่ายครับมันทำง่าย
มันง่ายยังไงพี่
มันง่ายก็เสียบปลั๊กเสร็จเสียบสายสัญญาณก็ใช้ได้ละ
เอ้ามันก็ต้องมา alignment อะไรกันยุ่งยากเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดที่แบบต้องมานั่งทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ระบบสะอาด
อ
ไม่มี power ให้เกะกะวางยุ่งยาก
ื ม แล้วมันทนไหมเห็นพี่บอกเรื่องนี้พี่บอกว่าโอเคมากเลยคือเรื่องความทนเหรอ
มัน ทนไหมหรอก็ลำโพงชุดแรกที่ซื้อเกือบยี่สิบปีก็เอามาใช้งานนี้ด้วย
ใช้เป็นตัวไหนอยู่พี่
โอเปร่า หกศูนย์ห้า ดี ครับ
ก็คือเป็นรุ่นแรกเลย
เป็นโอเปร่ายุคแรกๆเลย
แล้ว sub ป่ะ
รุ่นแรก sub เป็น สิบแปด ดี ครับ
คืออยู่มากี่ปีแล้วนะขออีกที
ร่วมๆยี่สิบปีแล้วครับใช่
ท่านผู้ชมเป็นไงนี่เรื่องความทนทานนะคือพี่มินเขาโอ้โหใช้ Opera Series คือ Opera Series ที่เราจำหน่ายทุกวันนี้มันจะเป็นพวกตัวที่เป็นอะไรนะสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วอันนั้นก็ดีอยู่ปรับ
อ่า
ดี เอสพีได้เยอะดีอะไรแบบนี้นะ
ครับ ครับ
จัดเพิ่มไหมพี่หยอกหยอกหยอกนะฮะ
<laughs>
และในส่วนของนี่แหละเวทีหลักล่ะไฮไลท์อยู่ที่อะไรบ้างเนี่ยใช้อะไรบ้าง
เวที เวทีหลัก Main พี เอ ก็ใช้เป็น ดี บี เอ ที สิบสอง ครับ
ที่สิบสอง
ใช่ครับ
กี่ใบอ่ะข้างละกี่ใบ
ก็ ข้างละข้างละหกใบครับ
ข้างละหกใบ
อ่าแล้วก็
รวมกันแล้วสิบสองใบสำหรับกลางแหลมที่สิบสอง
ใช่ครับแล้วก็เอ่อ sub เป็น เอส สามสิบ ข้างละสี่ใบ
ท่านผู้ชมที่ผมเงียบๆเนี่ยไม่ใช่อะไรคือผมอึ้งๆอยู่นะคือเดี๋ยวจะมีคลิปบรรยากาศคอนเสิร์ตให้ดู
อืม
คือ ที สิบสอง ข้างละหก sub ข้างละสี่แต่พื้นที่ตรงนี้เอาเฉพาะตรงเนี้ย
ประมาณร้อยกว่าเมตรหน้ากว้าง
หน้ากว้างร้อยกว่าเมตรลึกก็เอาห้าสิบแล้วกันนะ
อ่า
ได้ไหมหกสิบ
ร่วมๆได้ครับ
ประมาณเอาเป็นว่าเอาง่ายๆเราตีง่ายร้อยคูณหกสิบ
อืม
ห้าสิบหกสิบนะฮะซึ่งมันถูกขับเคลื่อนพลังงานหลักจากนี่นี่นี่หัวใจหลักใช้เป็นเจ้าตัว
Midas
Midas ตัวไหนครับพี่
Heritage ครับ Heritage ครับ
ตัว Heritage แต่เสียงที่ออกมามันก็มาจากลำโพงอ่ะมันดังมันกระหึ่มมากอ่ะมัน ผิดคาดไปมากท่านผู้ชมมันมันคือคือ คือต้องอธิบายว่าไม่เชื่อว่าคือผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่าง sub ข้างละสี่เองอ่ะ
ครับคือ เอ่อ ดีบี
มันโหลดไหมมัน
เอ
peak ไหมมันตีใกล้ peak ไหมพี่
ไม่ฮะ ไม่ครับมันยังไม่เกือบเกือบเหลืองแต่ว่ายังไม่ไม่ถึงกับเหลืองตัว
เกือบเกือบเหลืองยังไม่เหลืองด้วย
ครับ เพราะว่ามันถูกถูกเอ่อ ดี เอส พี ในตัวด้วยความที่เป็น ดี บี เอ Series เอ่อมันมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้วในการที่จะมา
อืม
control ที่โปรแกรม AuraNet
อ๋อ Auranet ใช่ใช่ใช่อ๋อ
ใช่ AuraNet ก็เข้าไปจัดการได้ตัวต่อตัวเลยแต่แต่ละใบอีคิว Phase A ได้ครับ
แต่ละใบ อีคิว เอยเฟสเอยอะไรเอย อ๋อ front fill ใช้อะไรนะพี่
ใช้ เอฟ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ครับ
ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะ front fill นะ เอฟ เอ็ม เอ็กซ์ เป็นตัวมอนิเตอร์นะ เป็นตัวมอนิเตอร์ที่ คือก็ใช้เป็นมอนิเตอร์ก็ได้ <laughs> แล้วก็ใช้เป็น front fill คือพี่มินเอาไปเป็น
มันมันเอกเอกประสงค์อเนกประสงค์มาก
อเนกประสงค์เอามาเป็น front fill เลยอ่ะ
ครับแล้วอย่างมันก็เป็น coax มันก็เลยแบบจุดบอดน้อย
ไอ้ยานะคือจริงๆกับผมทึ่งแล้วนะคือต้องบอกว่า T Series ที สิบสอง มันเป็น มันเป็น line array ที่ เขาเรียกว่าเป็น medium size แล้วกันมันไม่มันไม่ได้มินิเหมือนพวก
อ่า
ดี วี เอ จี ทู อะไรอย่างเงี้ยนะ ประเด็นคือมันแบบมันไม่ได้ใหญ่มากแต่มันกระหึ่มมาก
<laughs>
นะฮะ แล้วต้องถามว่างานเนี่ยคือ คือเรา run ตลอดแล้วเรื่องความร้อนมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมเรามอนิเตอร์จาก Auranet ได้ใช่ไหม
ใช่ครับที่ Auranet ก็จะฟ้องว่าความร้อนแต่ละใบความร้อนเท่าไหร่
ท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่พามาให้เห็นเป็นคลิปสั้นๆแหละที่จะให้เห็นว่า ดี บี Technology ถูกใช้ในประเทศไทยใช้จริงนะแล้วก็มี หลายท่านหลายเจ้านะที่เป็นผู้ให้บริการงาน rental งานเช่าอย่างเงี้ยแล้วเขาใช้ ดี บี Technology แล้วเสียงมันก็ดีซะด้วยสิแล้วมันก็ทำงานง่ายที่พี่บอกอะใช่ไหม stack กันแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นไปแขวนไม่หนักด้วยใบมันไม่ใหญ่อะนะฮะ
อ่า ครับ
เออนะและท่านใดที่สนใจงานสเกลระดับนี้นะ
อืม
งานใหญ่ๆแบบนี้นะติดต่อได้ที่
ที่ผมเลยครับโดยตรงครับมินครับศูนย์แปดเก้าเก้าเก้าหกสามศูนย์สองแปดครับ
นี่คือให้เบอร์เลย
ให้เบอร์เลย
เดี๋ยวก็คือมีชื่อเพจบ้างนะแล้วก็จะแปะไว้ด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อครับผม
ชื่อเพจชื่อเว็บหรืออะไรเดี๋ยวพี่ให้ข้อมูลมาได้เลย
ได้
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนนะอย่าพลาดติดตามชมนะเราพบกันครับสวัสดีครับ